ส้มโอมาแล้วล่ะค่ะ ดูนะคะดู
รัวรัวค่ะรัวรัว
อย่าพูดอะไรเยอะเด้อ เปลี่ยน มาได้ไงคนสวยมาแล้วนะคะเขามาแล้ว เจ๊ส้มรายงานข่าวหน่อย
ยอดค่ะ
โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม
สุดยอดแม่แบม
มาแล้ว
ให้พี่บอยคนเอาลงมาบอกว่าโอ๊ยไม่ไหวจะเยี่ยวแตกลงเที่ยวลงไปเยี่ยว3 รอบ 4 รอบ
ยิ้ม
สุดยอดค่ะ
ไม่มีอะไรน่าห่วง
ไม่มีไม่ได้สุดยอดสุดยอด
ส่งสัญญาณโอเค
ทุกคนแบบ ตบมือรัวๆเลยค่ะโอ้ยแบบ
วันนี้ที่รอคอยใช่ไหม
สุดยอดสุดยอดมากกว่าพวกพี่รอคอยด้วยซ้ำอ่ะ แม่แบบ เอามาให้สโมพูด
อ้าวพูดอย่าพูดเยอะนะ โอเคสุดยอดก็พอ
สุดยอดค่ะก็ขอบคุณพี่สมจิตและขอบคุณทุกคนนะคะที่เหมารถให้ส้มโอมา ทุกคนเขาก็เหมือนทุกคนเขาก็อยากให้ส้มโอมาแต่ว่าพอแย้มประตูออกมาเนี่ยพอแหลมก็เห็นส้มโอเขาก็บอกเฮ้ยเขาบอกว่าขึ้นไปแม่แบมก็เหมือนจะน้ำตาจะร้องไห้นะอีนุชก็เดินออกมาก็บอกเฮ้ยมาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลงมานั่งกับตาไม้ก็บอกว่าต่อไปนี้ก็ของเป็นนิติวิทยาศาสตร์เนาะ
เหลือหลังจากพรุ่งนี้หลังจาก
ไม่หลังจากพรุ่งนี้ไปอะค่ะแล้วก็วันที่มกราเนี่ยไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวส้มรายงานเป็นล็อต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 ไป นั่งอยู่ไหนนั่งอยู่ข้างในก็ส้มก็ทั้งพิมพ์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 ส่งรายงานเบื้องสูงค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่ยิ้มได้เลยนะคะ FC ตบมือรัวๆๆๆเลยค่ะรีบโอนมาให้ส้มโอรัวๆๆๆๆเลยค่ะ แต่แม่แบมน่ะต้องไปหอมกระหม่อมแกเลย สุดยอดอะทีแรกเนี่ยเขาบอกว่าเข้าไปเหมือนรู้แต่พ่อแบมน่ะเสียวรีบดีอยู่แต่พ่อแบมเสมอต้นเสมอปลายเอาแบบว่าก็เก่งๆเลยค่ะหน้าซีดลงนะพ่อ เตรียมรับคำข้อไอ้หน้าไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรนะ เนี่ยน่ะพวกที่นี่น่ะเตรียมเลย
ส้มโอกำลังพูดถึงคดีของดาวอังคารนะคะ ส้มโอรับมุกหน่อย
เออใช่ใช่ใช่
เรื่องราวของดาวอังคารนะคะเนาะทุกคน
ปวดกระบาลหัวก็ต้องคิดว่าอันได้ไอ้ขมิบชื่อนี่แหละค่ะเหนื่อย เอาไป
ไล่แล้ว
แม่แบมเนี่ยเคยได้ยินออกมาเลยค่ะแม่แบม นางขึ้นก็ขึ้นนะ สุดยอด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 มาแล้วค่ะผู้ชายหล่อพ่อแบมแม่แบมมาแล้วค่ะ บ๊ายบาย ครับอม
ลงมาแล้วนะคะลงมาแล้ว
เหมารถมาเองนะ พ่อแบมไม่เก่งอะแม่แบมสุดยอด
กอดแม่แบมให้หน่อยกอดแม่แบมให้หน่อย
รู้จักแม่แบมน้อยไปซะแล้ว ว้าว
แม่แบมทักทายหน่อยค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
รอส่งกำลังใจให้พ่อแบมแม่แบมทำหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้
แดงโซดาเหรอ ใช่ค่ะ
ที่เหลือก็
หิวน้ำไหมเดี๋ยวเจ๊เลี้ยงเอง
เป็นสถานีต่อไปนะคะสถานีของชาวบ้านอย่างพวกเราก็
เดี๋ยวเจ๊เลี้ยงเองวันนี้ เจ๊เหมารถมาเองเลยนะ
ถือว่าได้ทำหน้าที่สมบูรณ์แล้วนะคะ
แม่แบม ขอบคุณค่ะ
ได้ทำหน้าที่สมบูรณ์แล้วเนาะ
แม่แบมโอ้ ใช้พลังมาก
ใช้พลังเยอะ
ต้องเติมพลังให้ค่ะที่เสร็จเนาะนึกว่าจะเป็นหลายวันเท่าใจ
ดี ว่าจะได้นอนไปดูแสงสีที่สะพาน
แดงแรงลิบที่ซิบมา